เอาอะไรนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Escaping Cheese Horror นะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Cheese ในเขาวงกตนะครับ ผมอาจจะเคยเล่นแล้วแหละนะครับผม วันนี้ก็มีอัปเดต Chapter 2 ด้วยนะ เมื่อกี้อยากจะเล่น Chapter 2 เดี๋ยวเรามาเล่น Chapter 1 ก่อนดีกว่านะ Chapter 2 มันก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะทุกคนสำหรับเขาวงกตชีสก็จะมีหนูตัวใหญ่นะครับที่เคยตามล่านะครับผมเคยเล่นแล้วด้วยนะครับ เล่นแบบจบภารกิจไปเลยนะผมโอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเป็นน่าจะเป็นอัปเดตนะทุกคนโอเคก่อนไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บชีสให้เยอะถึง <laughs> 30อะถึงครบ 30 ถึงจะเปิดประตูได้โอเคเปิดประตูได้แล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจหนีออกจากหนูยักษ์ดีกว่านะทุกคนโอ้โหนะครับผมเราก็จะมีจุด save ด้วยนะครับผมนะนี่จุด save ถ้าเราหนีหนูได้อะครับเสียงหนูมาแล้วเนี่ยไอ้หนูตัวยักษ์ทุกคนโอ้โหนะครับผมลืมไปทุกคนตอนนี้ผมไปเปลี่ยนชุดมาเป็นชุดสวยๆเลยนะครับผมโอ้โหเท่ด้วยนะฮะโอเคไม่มีอะไรหรอก หนู เฮ้ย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  เสียงยักษ์แบบดึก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 ไปมาเลยโอ้โห แป๊บนึง ขอไปเก็บชีสหน่อยได้ไหม ตรงนี้น่าจะไม่มีหนูนะนี่ชีสเก็บไปแล้วนะได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาจากไหนเสียงมาจากไหนเฮ้ย เข้าไปจุด save ก่อน อุ้ยดูเสียง โอ้ ไปทางนี้ได้ไหม โอ้น่ากลัวมาก เฮ้ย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 หนูมา โอ้โหเสียงโคตรใกล้เลยโอ้โหหนู ไปละไปละไปละ ต้องรอไงให้หนูมันหนีไปนะฮะผมแล้วผมจะไปเอากุญแจเขียวได้ไง โอ้เสียงก็อยู่ใกล้แล้วจะเก็บชีสยังไงโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ ตรงนี้โอ้โห หนูยักษ์ หนูยักษ์หลบก่อนดีกว่าโอ้นี่ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า โอ้โหแล้วก็ออกทางนี้นะครับผม เอ้ย ตอนแรกผมว่าชีสน่าจะอยู่ห้องนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนเนี่ยโอ้ยโอ้ยหนูเสียงมาเนี่ย เก็บชีสที่2แล้วนะครับแล้วก็จะมีประตูให้ประตูทางออกอยู่ด้วยนะครับทุกคนตอนแรกเขากดมันจะมองไม่เห็นหน่อยนะ เอาเธอหวัดดี หนีหนูยักษ์ใช่ไหมล่ะ โอ้หนีเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเจอชีสอันนึงแล้วเก็บมา โอ้โหนะครับผม หนู มันอยู่ไหนวะ อันนี้อะไร ทางอะไรเนี่ย โอ้ เลี้ยวมา คืออะไรครับ อ๋อ ทางออก โอเค เดี๋ยวผมจะรีบไปทำภารกิจเลย ไอ้หนูอย่ามานะเว้ย ไอ้หนูอะ ไอ้หนูยักษ์อะ โอเคนะทุกคน เขาวงกตจะสับสนหน่อย อุ้ย เสียงอยู่ใกล้มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูจริงด้วย หนีก่อนดีกว่า หนีก่อน หนีก่อน มุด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  โอ้โห โอ้โห เสียงก็อยู่ใกล้อีก โอ้โห ไอ้หนูบ้า ยังไม่ออกไปอีก โอ้โห โอเคนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้น่าจะมาถึงนี่นะครับ ในที่สุดหนูมันก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บชีสเลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจสีเขียวนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปไขประตู ไอ้ประตูที่เป็นสีเขียวนะทุกคน ตอนแรกเราจะเก็บไอ้กุญแจสีเขียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บชีสข้างในด้วยนะ โอ้ ลืมไปเลย โอเค โอ้ ตรงนี้ก็มืดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงชีส เก็บมาเลย โอ้โห เหลือห้าชีสแล้ว โอเค เราต้องเก็บให้ครบประมาณ 9 ชิ้นนะทุกคน ชีสเนี่ย แต่ก็แอบน่ากินอยู่นะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูดีกว่าเลยนะครับผม ก่อนที่เราหนีหนูมาเยอะแล้ว โอ เค อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราจะมากดรหัสเลยดีกว่านะผม ง่ายๆเลย 3842 เปิดประตู ได้แล้ว อุ้ย บรรยากาศก็จะเดินช้าหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ โอ้ อึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้ย มืดก็มืด นี่ไง นี่ไง กุญแจสีแดง เดี๋ยวเราเก็บชีสไปเลยนะทุกคน และตรงประตูนี้น่าจะเปิดได้แหละนะครับผม โอเค เก็บชีสมาเลย โอ้ ได้แล้วนะครับผม โอ้โห กุญแจสีฟ้าเราต้องไปหาไม้นะทุกคน ตรงนี้ไม่มีหนูใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวมาจุดเซฟ โอ้ นี่ เอ้ย เอ้ย เสียงมันอยู่ใกล้ เอ้ย หนู หนูมันอยู่ใกล้หรือเปล่า หนูนี่ก็แบบ อ๋อ นี่ไง รู้ว่าหนูมันจะเข้ามาอ๋อ มันเข้ามาไม่ได้ ลืมไป มันประตูนี้มันเล็ก มันไม่สามารถเข้าได้ กุญแจนี้นะ ต้องไปที่ บน โอ้ย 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 เสียงแม่งอยู่ใกล้จังเลย น่ากลัวนะทุกคน เอ้ย เขาวงกตก็มืดนะแฮะ เอ้ย เสียงมันมาแฮะ มันอยู่ตรงไหน โอ้นี่ไงเนี่ย โอ้โห มืดมากแล้วเดี๋ยวทางมันอยู่ไหนวะน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงหาทางก่อนที่เป็นกุญแจสีเขียวอ่ะ โอ้ได้6ชิ้นแล้ว โอเคเลี้ยวผิดโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้ กุญแจสีเขียว เข้าประตูมิติเลย โอเคนะทุกคน โอเคเราวิ่งไวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปทางนี้ ลืมไปข้างบนนี้มีชีสเดี๋ยวเราจะเก็บชีสก่อนดีกว่านะโอเคเราจะทำแบบนี้เลย โอ้สบายหน่อยนะ โอ้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แฮะปึ๊บปึ๊บโอ้โหโคตรเซียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหตก กระโดดใหม่กระโดดได้ไหมเนี่ยฝึกดี ปึ๊บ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 โอเคได้แล้วโอ้ยอย่าตกอย่าตกโอเค พยายามไว้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บขึ้นบันไดเลยโอเค เก็บชีสได้แล้วว้าวเหลืออีก7ชิ้นนะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยดีกว่านะทุกคนโอเคออกเลย โอ้ยออกสิจะโอเค อุ้ยโอเคในที่สุดต่อไม้ได้แล้ว โอ้แหลกๆนิดนึง โอเค กุญแจสีน้ำเงินนะ โอ้โหโอ้ยหนูมันมาหนูมันมา เฮ้ย โอเคหนูมันไปละ หนูมันไปละ รีบก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ เราจะรีบไปนะครับหนูไอ้หนูมันไปแล้วทุกคน โอ้โหโอเคมาที่เดิมที่เราเก็บชีสที่นี่นะเราเก็บกุญแจที่นี่เดี๋ยวเราจะไปไขประตูเจ้าไอ้กุญแจสีน้ำเงินเลยว่ะไอ้ที่ล็อกที่มันเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ชีสก็จะครบ9อันแล้วทุกคนอีกนิดนึงอ่ะก็จะได้แล้วนะ นี่ไง เก็บชีสเลย8ชิ้น โอเคกด โอ้รีบรีบรีบไปเร็วไปเร็ว โอ้โห ทางโอ้โห โอเค โอเค โอ้โห นี่ไง ครบแล้ว9ชิ้น โอเคเดี๋ยวรีบจะออกเลยทุกคนตอนนี้ ไหนวะทางออกไหนวะ โอ้ยหนูมันมา ทางออกต้องการหาทางออก โอเค โอ้โหดีใจ ทางออกอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง นี่ไงเนี่ย เลี้ยวมาทางนี้ เราก็จะเจอทางออก นี่ไงทางนี้ใช่ไหมในที่สุดทางออกเจอแล้ว ครบ9ชิ้นแล้วชีสโอเคนะครับผมจบแล้วนะครับ โอ้โห ในที่สุดก็เล่นจนมาจนจบนะฮะ this the end นะ โอเค โอ้ย the end เลย จบเลยนะครับทุกคน จริงๆก็จะมีฉากที่หนูจับมาอยู่ที่อื่นอีกด้วยนะ จับมาอยู่ที่เขาวงกตอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอติดตาม chapter 2 เลย ผมก็ chapter 2 มันก็อัปเดตมาแล้ว เดี๋ยวเราติดตามไปดีกว่านะ โอเค น่าจะจบที่นี่นะผม เดี๋ยวดูนะ เรามาที่ถนนแล้วใช่ไหมเราก็ออกมาแล้วใช่ไหมเราก็จะเจอหนูอยู่ตรงนู้นเว้ย ถ้าโดนไปเรื่อยนะครับผม โอเค เดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อยนะครับผมตรงไปเลย นี่ครับหนูอยู่ตรงนั้น ดูนะ มันจะมีฉากหนึ่ง jump scare ด้วย นี่เลย เออโดน jump scare แล้วก็ปิดท้ายด้วย <laughs> นี่เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ